สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher อันนะคะ ในรายวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการไหว้แบบไทยนะคะ แล้วก็ขนมไทยๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เด็กๆไปฟังเพลงกับ Teacher อันกันก่อนค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเมื่อเราพบปะเราต้องทักทายยกมือพนมขึ้นไหว้และกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีเป็นคำทักทายของไทยมาตั้งแต่โบราณปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีไม่ว่าจะไปที่ใดเมื่อเราพบเจอผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้ทักทายว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเมื่อเราพบปะเราต้องทักทายยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีเป็นคำทักทายของไทยมาตั้งแต่โบราณปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีไม่ว่าจะไปที่ใดเมื่อเราพบเจอผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้ทักทายว่าสวัสดี
ฟังเพลงจบแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าวัฒนธรรมไทยและเอกลักษณ์ของไทยในการทักทายคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คือการ ไหว้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นเด็กๆเจอผู้ใหญ่เด็กๆควรจะทำยังไงนะ ใช่ค่ะ เด็กๆเจอผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ด้วยการก้มหัวลงแบบนี้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ Teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การไหว้แบบไทยๆและขนมของไทยๆค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพกันดีกว่าค่ะเด็กๆไปค่ะ
การไหว้เป็นการแสดงออกถึงการมีมารยาทที่ดีงาม การมีสัมมาคารวะ การอ่อมน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ที่มีอาวุโสกว่า คนไทยนะคะแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกันค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ ขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ การไหว้เนี่ยเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพไมตรีที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม รวมถึงเป็นสิ่งที่แสดง ถึงเอกลักษณ์และความเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยอีกด้วยค่ะ
การไหว้มี3แบบค่ะเด็กๆ แบบที่1ไหว้พระสงฆ์ค่ะ ด้วยการประนมมือ ก้มศีรษะลง และใช้นิ้วโป้งจรดระหว่างคิ้วค่ะ แบบที่2การไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ ด้วยการประนมมือ ก้มศีรษะใช้นิ้วโป้งจรดปลายจมูกค่ะ แบบที่3การไหว้ผู้ที่เสมอกันค่ะ ประนมมือ ก้มศีรษะ นิ้วโป้งจรดปลายคางค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราไปเล่นเกมทายชื่อขนมไทยกันดีกว่าค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ขนมอะไรนะเด็กๆลองทายดูสิคะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in
ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆนำแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้าขึ้นมานะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกับ teacher เลยค่ะ
Pop goes the weasel.
ที่1ค่ะ ใครเอ่ยทักทายกันด้วยการไหว้ ให้เด็กติดสติกเกอร์รูปเด็กที่ไหว้กันนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ หน้าที่2ค่ะ จานไหนที่มีขนมน้อยกว่าค่ะ ให้เด็กนำสติกเกอร์ไปติดในจานขนมที่มีน้อยที่สุด และระบายสีให้สวยงามค่ะ
For a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
วันนี้เราได้เรียนรู้การไหว้แบบไทยๆและขนมไทยๆไปแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าผลงานของเด็กๆกลับมาให้ teacher ได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย